โอ้ยดาบแกมันทิ่มฉันอยู่นะเว้ยนั่นไม่ใช่ดาบหรอกนะฮะมึงว่าไงนะ อ๋อ
ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อคุณทำสบู่ตกในห้องอาบน้ำเพื่อนของคุณเก็บขึ้นมาสิเพื่อนฉันรอถ่ายทอดวิทยายุทธให้กับนายอยู่นะก้มลงไปเก็บซิ
ชิบหายแล้วเพื่อนมันจ้องจะเซ็ตหยอกกูโปรดระวังอย่าทำสบู่ตกในห้องอาบน้ำชายเด็ดขาด
รีโมททีวีแม่ผมตอน10 ขวบ
งั้นฉันขอแล้วกันนะก้อนหนึ่งนี่ใส่เครื่องเล่นเกม ได้เวลาเล่นเกมบอยสุดที่รักของฉันแล้วล่ะสินะ
เวลาเครื่องเกมถ่านหมดผมก็ชอบทำแบบนี้แหละฮะ <laughs> แล้วมีใครเคยเล่นเครื่องเกมแบบนี้บ้างครับเครื่องเกมที่มันจะใส่ถ่านเหมือนเกมบอยอะครับคอมเมนต์ทีนะฮะไอฟลปราเมื่อมึงอนิเมะกับไอฟลปาบอ อยู่ดีๆก็มีคนมาท้าผม ROV 11อ้าวได้สิแต่ว่าเธอคนนั้นเป็นผู้หญิงนะกูไม่สนจะเป็นผู้หญิงหรือเด็กกูจะตบให้ขี้แตกไปเลยสายการบินนรกแอร์ไลน์ขอแจ้งให้ลูกเรือทุกคนทราบว่าตอนนี้เครื่องบินปลอดภัยดีครับ
อ้ายปลอดภัยก็ดีแล้วจะบ้าเลยไอ้ชายมึงออกไปถ่ายแบบนั้นได้ไงวะเนี่ย
นี่มันสมชื่อสายการบินจริงๆนรกแอร์ไลน์นี่คือผมนี่คือยาลดความหล่อ กินเข้าไปอ่ะลดความหล่อของเราลงหน่อยอ่ะจากที่ไม่มีอยู่แล้วล่ะก็ลดลงไปอีก
เฮ้ยไอ้นกพิราบว่าไงมนุษย์นี่ไง <laughs> มึงจะทำอะไรกูได้
มึงรีบไปล้างรถใหม่เลยนะไอ้มนุษย์โง่ไดโนเสาร์ที่คนอื่นรู้จัก ทีเร็กซ์กล้ามบึกบึนตัวใหญ่น่าเกรงขามไดโนเสาร์ที่ผมรู้จัก
เงี้หวัดดีมนุษย์วันนี้มาสวนสัตว์ไดโนเสาร์เหรอ
ทำไมกูได้ดูไดโนเสาร์เออวะ
นี่แม่กูพากูมาดูอะไรวะเนี่ย
ตอนเช้ากินซีเรียลแซ่บๆนี่ซีเรียลมึงแถมกาวมาให้ใช่ไหมเนี่ยทำไมมันติดกันเป็นก้อนแบบนี้วะฟังเพลงเพื่อลืมงานวิ่งนานๆเพื่อลืมเธอบ่ายโลงเท้าทองมิวสิก
มาชื่อแป่งร้างวิ่งเลยนี่เธอหักอกผมต้องตัดใจต้องวิ่งต่อไปเพื่อลืมเธอให้ได้ วิ่งเลย
เดี๋ยวนะทำไมมันมีเก้าอี้ตัวหนึ่งอยู่ในห้องน้ำด้วยวะเนี่ยห้องน้ำห้องนี้มันต้องเข้ากี่คนกันแน่วะ2 คนหรือ3 คนหรือ1 คนกันแน่
ไม่ครับพี่มันต้องนั่ง2 คน
ทำไมเหรอน้อง
นั่งรอพ่อขี้
SCP-096 จะจัดการทุกคนที่เห็นหน้ามัน
ถ้าคนทั้งโลกมองหน้ามันพร้อมกันจะเป็นยังไงครับ
ยมทูตปี 2023 บักได้ตุยอยู่กลางทะเลกูก็สิไปหามันถึงทีเลยแหละเฮ้ยเต่าที่นี่น่ารักดีว่ะ แต่มันบ้าเลยวะนั่นน่ะนี่เธอเราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะ
เราคงไปด้วยกันไม่ได้อ่ะ
เลิกกันแล้วเธอจะไปไหนอ่ะ
ฉันจะไปละมาดเราคงไปด้วยกันไม่ได้เพราะเธอไม่ชอบละมาดส่วนฉันจะไปละมาดผมตัดต้นไม้20 ล้านต้นมาทำกระดาษแล้วเอาไปทิ้งในป่า มิสเตอร์บีนได้ทำอะไรลงไปเนี่ยจะตัดต้นไม้เพื่อไปทำกระดาษแล้วเอาไปโปรยในป่าเพื่ออะไรคนตัดต่อนี่มันเกลียนสุดยอดไปเลยคุณครูบอกว่าครูออกข้อสอบง่ายมากๆเลยนะนักเรียนข้อสอบที่ครูออกส้มเป็นผลไม้หรือว่าเป็นสี นี่ง่ายของครูแล้วใช่ไหมคำตอบกำกวมแบบเนี้ยใครจะไปตอบได้วะเมื่อผู้หญิงไปวัดนุ่งสั้นกางเกงชิ้นเล็กชิ้นน้อยกางเกงขาดก็มีเมื่อกระเทยไปวัดโอ้โหแต่งองค์ทรงเครื่องจัดเต็มครับผมความเล่นใหญ่ของพี่กระเทยน่ะไม่แพ้ใครแน่นอนอันนี้มันไปแค่มีมนะครับผู้หญิงส่วนใหญ่ก็แต่งตัวเรียบร้อยเมื่อไปวัดนะครับผมไม่ ลูกกูใครทำลูกกู
พ่อกูปวดขี้
คุณซื้อขนมเพื่อจะกินขนมเหรอโอ้ยไม่คุณซื้อขนมเพื่อเอาการ์ดใช่การ์ดพวกนี้นี่แหละ
ยิ่งได้การ์ดสีทอง rare ๆนะโอ้โหจะเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆเลย
ทุกคนเคยเป็นไหมครับซื้อขนมที่มันแถมของเล่นที่อยากได้ไม่ใช่ขนมนะแต่เป็นของเล่นมากกว่ามีใครเคยทำแบบนี้บ้างครับคอมเมนต์ทีนะฮะผมก็เคยทำไม่มีใครยินดีด้วยคุณได้แฟนตัวยงของ AAS Esport เฟซที่มอบยศแฟนตัวยงให้ผมที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ้ากูยังไม่ได้กดไลค์เพจด้วยซ้ำไปทำไมกูได้ยศแฟนตัวยงมาวะงงงข่อยบ่รู้เรื่องงงงหลายเอ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
โอลาฟไงเพื่อนนายไม่รู้จักเหรอ
โอ้ยไม่ใช่โอลาฟแล้วเพื่อนนี่มันโอลวกคัก
ๆนี่คือเคสโทรศัพท์ของชายชาตรีชายชาตรีต้องใช้เคสแบบนี้ มีรูปพี่โตรูปพี่หลามรูปชายชาตรีเยอะแยะมากมายอ่ะหุยสุดยอดไปเลยเคสนี้เมื่อคุณเจอรถไอติมแถวบ้านรถไอติมมาลุงจอดก่อนลุง ได้ยินกูไม่ได้ลุงกูจะซื้อไอติมเกือบ 99% วิ่งไม่ทันรถไอติมพวกนี้แน่นอนครับขี่เร็วชิบไก่ผลการเรียนที่คาดว่าเทอมนี้จะติดมผเท่ากับมึงผ่านติดมสเท่ากับมึงประสบความสำเร็จติดรอเท่ากับ100คะแนนเต็มติดศูนย์เท่ากับโอ้โหมึงเก่งมากแม้ว่าคุณจะสอบผ่านหรือไม่ผ่านคุณติดทุกอย่างมันก็ดีไปหมดเลยอะแต่ในความเป็นจริง
เฮ้ยเหงาว่ะทักไปเล่นกับฟ้าใสดีกว่าแฮะผมไม่ได้บ้าธรรมดานะแต่ผมบ้ารัก
ไม่เป็นไรค่ะฟ้าใสรับได้และเข้าใจค่ะเพราะก่อนหน้านี้เพิ่งมีคนมาบอกว่าเขาเป็นเกย์ตอนนี้ฟ้าใสเริ่มชินแล้วค่ะกับเรื่องแบบนี้รับได้หมดค่ะขอเพียงเป็นคนดีและไม่แกล้งฟ้าใสเป็นพอค่ะ
ขนาดฟ้าใสยังไม่อยากเล่นกับกูเลย
คุณจะเลือกอะไรระหว่างเม็ดสีแดง 2D เม็ดสีฟ้า 3D 2D ก็แจ่มนะแต่ว่า 3D แจ่มกว่าเอา 3D
แล้วทุกคนล่ะครับจะเลือกเม็ดไหนผมเลือกเม็ดสีฟ้าแน่นอน
เธอติดเขาเราติดศูนย์
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัว
ชีวิตมันเศร้าเนาะขนาดไม่มีแฟนเรายังไม่ต้องมาติดศูนย์อีกเมื่อคุณเข้าไปเล่นไข่เป็ดในกรงเป็ดเป็ดตัวนั้นกูจะจำพวกมึงไว้ทุกตัวถ้าพวกมึงเผลอเมื่อไหร่มึงเสร็จกูแน่ให้ทุกแก่ท่านเป็ดนั้นถึงตัว <laughs> โอ้ท่านเทพภูเขาไฟจงรับเครื่องสังเวยที่เป็นเจ้าสาวของท่านด้วยเถิดลงไปเลย ฮะเอ้าทำไมลอยขึ้นมา
เทพภูเขาไฟเขาเป็นเกย์ส่งผู้ชายหล่อๆไปให้เขาบัดเดียวนี้
เอ้าแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่าเขาเป็นเกย์เนี่ยโอ้ยสังเวยผิดมาตลอดเลยเลยเนี่ยสภาพผมเวลาเล่นเกมเพื่อคลายเครียด ตีมันตีป้อมมันตีป้อมมันกูบอกว่าตีป้อมมันมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมเด็กโปรกนี่เล่นเกมเพื่อคลายเครียดหรือให้เครียดกว่าเดิมวะเนี่ยนี่คือรูปโปรไฟล์
เอ้ยน่ารักตะมุตะมีน่าหยิกแก้มจังเลย
ตัวจริงเบอร์บวมครับไม่ได้โบเพราะว่าผมอ้วนบวมบวมเลยพี่น้องจุบัวจุบัวหวานเจี๊ยบ
เฮ้ยเพื่อนมึงทำอะไรอยู่วะเพื่อนปิ้งปูเพื่อน ปูอะไรของมึงวะเพื่อนปูไทยไงมึงไม่เคยเห็นเหรอ
ปูไทยรูปทรงกำลังพอดีอร่อยได้ทุกที่ กรอบดีถึงใจ
ข้อเสียของฝนตกโอ้ยทำไมมันมาตกตอนนี้วะเนี่ยเปียกหมดเลยอะข้อดีของฝนตก ไปหลบฝนที่บ้านเราไหมจ๊ะตอนนี้พ่อแม่ยังไม่กลับบ้านเลยอะ
โอ้ยจะดีเหรอคะ
นี่แหละข้อดีของฝนตกนะ
แมวตีพ่อตีแม่ด้วยความอร่อยอัดแน่นเต็มไปด้วยโปรตีนเหมียวมีเปรตแมว <laughs> เดี๋ยวนะไอโฆษณาเนี่ยมันเริ่มจะแปลกๆขึ้นทุกวันแล้วนะโฆษณาอาหารแมวชนิดเนี่ยเมื่อเพื่อนกับแฟนของมันคืนดีกันครบ 1,000 ครั้ง คุณได้ปลดล็อก skin หมาเพชรเป็นที่เรียบร้อยหมาทองคำอะไรยี่เง่าหมาเพชรดีกว่าเป็นหมามาหลายรอบแล้วกู
แง่มึงดูนี่กูจะยกล้อโชว์ให้ดูเพื่อนนั่นแหละยกสูงๆไปเลยเพื่อน
เอ้ยคุ้มค่าเน็ตแล้วโว้ยเวลาดูคลิปเด็กแว้นพวกนี้ใน Facebook เวลามันพลาดขึ้นมาเนี่ยเราคุ้มค่าเน็ตทันทีฮะคบเพื่อนแท้ยังดีกว่าคบเพื่อนเหลี่ยมๆไมครับจะสอนคุณ
โอ้ไม่นะสตีฟนายจะคบกับชาวบ้าน
เหลี่ยมๆพวกนี้อย่างนั้นเหรอไม่มีทางตัวนายก็เหลี่ยมเหลี่ยมเจอเหลี่ยมเท่ากับเหลี่ยมมากๆเมื่อคุณกินM100ไป4ขวด
วิญญาณกูไหลออกจากร่างเพื่อไปออกกำลังกายต่อดีดทั้งคนดีดทั้งร่างกายดีดทั้งวิญญาณเลยทีเดียว
บอกกับทุกคนนะครับเวลาที่จะกินเครื่องดื่มชูกำลังห้ามกินเกินวันละ2ขวดนะครับเพราะอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับกินวันละขวดก็พอเนาะเมื่อผมสิวขึ้นตอนอยู่โรงเรียน สิวเม็ดเนี่ยใหญ่ดีดิเพื่อนอย่าเอาสิวกูออกนะเพื่อนมันจะอักเสบไม่มันก้อนใหญ่ดีเดี๋ยวกูจกออกเองไม่แมวคือของเหลว
แมวมันเป็นได้ทุกสถานะจริงๆยกเว้นแก๊สนะมันเป็นอากาศไม่ได้หรือว่ามันเป็นได้วะให้ครูครับไอ้หมอนี่มันแอบเล่น YouTube ดู Easy Boy ตอนเรียนนะครับครูจับมันไปลงโทษเลยครับคุณครูถ้ามันจะไม่กด sub ช่องผมถ้ากด sub ช่องผมพี่จะไม่ฟ้องครูนะ
ผมเห็นสิ่งนี้บน Facebook เลยส่งให้พี่ชายที่เป็นเภสัชดู
วัก
อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะพี่
พาราเซตามอลคุณพระนี่มันอ่านลายมือหมอด้วยการออกด้วยเหรอวะเนี่ยว่าและภาษาที่หมอเขียนให้บนใบจ่ายยากูถึงอ่านไม่ออกมันต้องใช้หมอด้วยการอ่านนี่เอง
ผมทำมือถือตกแต่เสียบสายชาร์จไว้อยู่มือถือ
อู้ดึงกูขึ้นไปเร็วก่อนที่มันจะหลุดเร็วดึงกูขึ้นไป
รู้สึกว่าโทรศัพท์จะสู้ชีวิตมากๆเลยเฮ้ยตกใจหมดนึกว่างูเข้าบ้านเฮ้ยนั่นมันอ๋อไอแมวโอ้ทำไมมึงนอนแบบนั้นวะกูนึกว่างูเกือบโดนไม้กวาดกูซะแล้วเอาเลยครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและขอขอบคุณแฟนอาร์ตสวยๆจากน้องๆทุกคนด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย